นี่ฮะมีป้ายไฟมาแบบนี้นะฮะ
ใครอะคะเนี่ย
ไปที่ไหนก็มีป้ายไฟแบบนี้ครับ น้องไม้น้องโบนะครับ ไมค์โบนะ ไปรับรางวัล Seventeen Choice Rising Star นะครับ ดาวรุ่งพุ่งแรงแห่งปีนะครับ นี่และถ้าเล่นเรื่องต่อไปโนรานี่พุ่งแรงกว่านี้แน่นอนนะครับ
อืม ฝากอ้อนมาด้วยอย่าเพิ่งลืมคู่จิ้นคู่นี้นะ
อ่า ครับ
เป็นดาวดวงใหม่ที่ความรู้สึกประมาณว่าเพิ่งผุดขึ้นมาอะไรเงี้ย
ดาวรุ่งหญิงดาวรุ่งชายอย่างนี้ดีใจที่ได้เป็นดาวดวงใหม่ของวงการนี้อีกสองคนนะคะ
ครับผม นี่ มันมันทำให้เรามีพลังขึ้นในการทำงานมีความมั่นใจมากขึ้นก็ได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
ต้องรำด้วยนะคะ
โอเค
ทั้งรำภาคใต้แล้วก็ภาคกลางคือภาคกลางเนี่ยเราจะเป็นตัวนางแต่ภาคใต้จะเป็นตัวพระคือมันต้องแยกแยะให้ออกอะค่ะ
อ่า เออ ครับ นะก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับโนรานะครับ
โนราค่ะอย่าลืมคู่จิ้นคู่นี้ด้วยนะคะ
<laughs> ต้องดูนะครับเรื่องรอยรักแรงแค้นนะครับตอนนี้ก็ดำเนินมาจนใกล้ตอนจบแล้วรับรองว่าเข้มข้นแน่นอนครับสนุกแน่นอน
อีกไม่กี่ตอนพระเอกจะตายแล้วค่ะ
ไม่ตายครับ คิมหันเป็นคนดีครับ